ว่าไงฮะทุกคน Happy New Year 2026 มันก็ไม่ New Year แล้วนะ ผ่านมา 2-3 วันละ แต่ว่าพอดีผมป่วยก็เลยไม่ได้อัดอะไรมาหลายวันเลย เสียงพังหมดเลยอะเสียดายมากเลย เกมคริสต์มาสตั้งหลายเกม แล้วมันจะมีอะไรทดสอบเสียงผมได้ดีไปกว่าการเล่นเกมผีละจริงไหม วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า The Man You See ชายที่คุณเห็น เริ่มเลยนะ เสียงผมยังแหบอยู่เลยอะผมพยายามพูดแล้วเนี่ย พูดไม่ได้ เราชื่อโดเรียน เรานี่อกหักใจสลายก็เลยต้องย้ายเมือง แต่เหมือนกับว่าระหว่างทาง เราจะเห็นภาพอะไรต่างๆ ที่ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า หรือว่ามันมีอยู่จริง กด A นี่คีย์เพื่อเริ่ม ไปเสียงแหบจังเลย หรือว่าควรจะพักให้นานกว่านี้ดีกว่านะ เนี่ยดอเรียนเวล 27 เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คู่หูของเขาเนี่ยทรอมามากเลย นี่เราเป็นผู้ชายเหรอ นึกว่าผู้หญิง ชื่อดอเรียน เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ย้ายไปอยู่ที่เมืองที่ห่างไกล ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณคือโดเรียน 2013 สิงหาคมวันที่ 8 สองทุ่ม 2 นาทีว้ายเสียงผมยังแหบอยู่เลยอ่ะ หรือว่าไม่ควรมาอัดวันนี้กันนะ อ๋อ เราอยู่ป้ายรถเมล์เนาะ เรากำลังจะนั่งรอรถเมล์ย้ายเมือง แล้ว สวัสดีฮะ เหงาจังเลย มานั่งดึกๆอย่างเงี้ยอันตรายนะเนี่ย ว่าไงคุณ เราลุกได้ไหมอ่ะ ออกไปเดินซนหน่อยได้ไหม สวัสดีฮะคุณรอรถเมล์เหมือนกันเหรอ อ๋อนี่ไงแฟนเก่าเราชื่อแอน ฉันรู้นะว่าเธอคิดถึงฉันน่ะไอ้เจ้าขี้แพ้ นึกว่าบล็อกเบอร์เธอไปแล้วซะอีก พี่ฮะ รถมันใกล้จะมาแล้วนะ พี่ฮะ มีเมืองไหนดีๆแนะนำเราไหมอ่ะ เราเพิ่งอกหักมาเลยอ่ะ ไปเลยไปขึ้นรถกัน นั่งรถเมล์เหงาๆคนเดียวกลางคืน กับชายแปลกหน้าหนึ่งคน เอ้า ผมมาถึงแล้วเนาะโอเค มาถึงร้านสะดวกซื้อแล้ว มีซากรถคันหนึ่งอยู่ตรงนั้น คือเรากำลังจะย้ายเมืองแต่ว่าเรามาย้ายตอนกลางคืนเนี่ยนะ มันอันตรายมากเลยเนี่ยเดินทางคนเดียวตอนกลางคืนเนี่ยจะผู้ชายผู้หญิงก็ช่างเหอะ ก็โดนโจรปล้นระหว่างทางหรอก รอเช้าๆหน่อยไม่ได้หรือไง สงสัยหิวข้าวมา ดีฮะมานั่งทำอะไรหน้าร้าน คนนี้เป็นคนไร้บ้านเขาบอกว่าเฮ้ยไอ้หนู ซื้อเบียร์ให้ลุงหน่อยสิ ทำไมคุณไม่ซื้อเองล่ะ ดูเหมือนว่าฉันมีตังค์งั้นเหรอเอ้านั่นมันไม่ใช่ปัญหาของผมนี่ โอ้งั้นก็ใส่หัวไปเลยไอ้หนู โอ้โหหยาบคายไม่ซื้อให้ละไม่ใจดีแล้วเนี่ย เฮ้สวัสดีฮะลุง ลุงหน้าคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนเพิ่งเคยซื้อต้นไม้ไปจากร้านเราเลยเกมที่แล้ว คุณครับทำงานที่นี่เหรอ ไม่อะแค่ทำธุรกิจนิดหน่อย ธุรกิจในร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะ ใช่แล้วล่ะ ธุรกิจก็คือธุรกิจไม่สำคัญหรอกนะว่านายจะทำมันที่ไหน คุณทำธุรกิจอะไรเหรอ ก็แค่ธุรกิจธรรมดา หมายความว่าไงอะ แล้วคุณซื้ออะไรหรือเปล่า ก็ไม่ได้ซื้ออะไรหรอก แค่เปรียบเทียบราคานะ มันเป็นนิสัยเก่าของฉันน่ะถึงแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรให้เปรียบเทียบเท่าไหร่แล้ว คุณรู้ใช่ไหมว่าร้านค้าเนี่ยมันโล่งมากเลยนะที่เนี่ยมันโล่งมากเลยคุณมาที่นี่บ่อยหรือเปล่า เรานี่ก็จุนจ้านเหมือนกันนะเจอใครคนแปลกหน้าก็เดินเข้าไปคุยด้วยหมดเลยอ่ะไม่โดนเขาเล่นงานให้ก็ดีละไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยวเราก็ย้ายเมืองละคงไม่ได้เจอคนแถวนี้ละ ฉันมาที่นี่ทุกวันอังคารนะพอดีต้องทำให้เป็นนิสัยไว้ใช่ไหมล่ะ ถึงแม้ว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันจะตายหมดแล้ว อะไรก็ไม่รู้นะ แล้วเรามาร้านสะดวกซื้อทำไม สวัสดีฮะ พร้อมที่จะเช็คเอาท์หรือยังคะ คุณนี่เล่นเพลงประหลาดจังเลยนะแม้ ปากดีอีก คุยกับเขาไปทั่วไม่พอเรานี่ก็ปากดีใส่คนอื่นไปทั่วเหมือนกัน ไม่ว่าเพลงของเขาไม่ดี ว่าไงคุณยาย เธอนี่หน้าตาเหมือนกับเขาเลยนะอะไรนะครับ ลูกชายของฉันน่ะ ฉันเนี่ยบอกได้เลยว่าเธอเนี่ยใจสลายมากแค่ไหนตอนนี้ เหมือนกับเขาเลย นี่คุณรู้ได้ไง เขาเนี่ยเคยเป็นชายที่นิสัยดีมากเลยนะ เอ๊ะที่นี่มันแปลกๆนะเนี่ย เราก็แปลกเหมือนกันเป็นจานกับคนอื่นไปทั่วเลยเอ้าซื้ออะไรล่ะทีนี้ ไม่บอกแล้วด้วยนะ สวัสดีฮะ นี่ห้องน้ำใช่ไหม จำได้ ตกลงให้เราซื้ออะไรเนี่ยเข้ามาก็ไม่บอกเลย งั้นเราจ่ายตังค์แล้วนะ อ๋อนี่เราต้องหยิบตะกร้าก่อน อันไหนดูซิ ขนมปังนมซีเรียล โอ้ตุนเยอะเหมือนกันนะถือไว้แล้วเนี่ย เราไม่ได้เอารถมาด้วย ซีเรียลนมข้าวไก่ ถือไก่ไปยังไงเนี่ย บูดตายพอดีกว่าจะไปถึงเมืองอื่น ไปซื้อปลายทางก็ได้มั้ง โอเค นมไก่แล้วก็ผลไม้กับผัก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็นม เราเป็น backpacker แน่เลยอ่ะอกหักมาก็แบกเป้ข้ามเมือง พร้อมจ่ายตังค์หรือยังคะ พร้อมแล้วครับ โอเคค่ะ ทั้งหมดนั่น 38 ดอลลาร์ 42 เซนต์โอ้พันกว่าเลยอะซื้อแค่ไม่กี่อย่างเองของแพงๆแค่นั้นใช่ไหมคะ ใช่แล้วล่ะผมขอยืมห้องน้ำหน่อยได้ไหมอ่ะ ได้เลยค่ะห้องน้ำอยู่ที่ข้างหลังร้านน่ะข้างหลังคุณเลย ขอบคุณครับ ไงเสียงแงบ นี่ผมก็พักมาตั้ง 2-3 อาทิตย์แล้วนะยังไม่หายเลยอ่ะ เดี๋ยวเราต้องหยิบของมาด้วยใช่ไหม เอามาก่อนเดี๋ยวโดนขโมย แหม อ่ะใช้ห้องน้ำก่อนก็ได้ ตู้ด้วย ฉี่ก่อนฉี่ก่อนเดี๋ยวปวดฉี่บนรถเดินทางยาวๆข้ามเมือง อุ้ย อะไรของคุณเนี่ย ตกใจหมดเลย ไม่พูดอะไรด้วย อะไรของลุงเนี่ยลุงระวังนะเราเพิ่งทิ้งบอมในห้องน้ำไป เปิดประตูทิ้งไว้ก่อนสัก 2-3 นาที ผมไม่เข้าใจห้องน้ำแบบนี้เลยนะ คือถ้าคนมาทิ้งระเบิดในห้องน้ำเนี่ยมันไม่มีห้องมันไม่มีที่ระบายนะ แล้วเขาเปิดประตูมากลิ่นมันก็ลอยเข้ามาในร้านมาโชยทั่วร้านเลยแล้วถ้าร้านเปิดแอร์ด้วยแบบเนี้ย เหม็นตายพอดีเลยอ่ะ ตั้งห้องน้ำแบบนี้ ไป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 กลับบ้านเอ้ยย้ายเมืองดีกว่าไป เขาบอกว่าเราไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วทำให้แฟนของเราเกิดเหตุการณ์ที่ทรมามากเลย เราก็เลยถึงขั้นต้องบอกเลิก ไม่รู้ว่าบอกเลิกหรือว่าอกหักหรืออะไรนะแต่ว่าแบบเราต้องย้ายเมืองหนีเลยอ่ะ สวัสดีฮะ ขายอะไรเอ่ยขายทาโก้ เฮ้ยว่าไงหน้าใหม่แล้วเนี่ยหรือว่าแค่เดินทางผ่านไปมาน่ะอ๋อนี่คือเรามาถึงแล้วเรามาถึงเมืองใหม่แล้วเหรอเขาบอกว่าเราเพิ่งย้ายมาโอเคงั้นก็ไม่แปลกแล้วที่ซื้อของเยอะขนาดนี้ ใช่แล้วล่ะคือผมนั่งรถมานานมากเลยต้องการเคลียร์หัวให้มันโล่งๆหน่อย พอดีผมเพิ่งย้ายมา ยินดีต้อนรับนะยินดีต้อนรับแถวเนี้ยไม่ค่อยมีคนหน้าใหม่เท่าไหร่เลยเมืองนี้ คุณเนี่ยดูเหนื่อยจังเลยนะ ทำไมถึงคิดงั้นล่ะ มันมีบางอย่างในตาของคุณน่ะ เหมือนกับว่ามันได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นขึ้นมา รู้ดีซะด้วยคนเมืองนี้ ผมไปก่อนดีกว่านะ โอเคไหมเพื่อน คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ถามทำไมอ่ะ ก็ผมก็ปกติดีนะ ก็แค่ว่าคุณเนี่ยทำให้ผมนึกถึงชายคนหนึ่งที่ผ่านมาที่นี่เมื่อ สปริงที่แล้วฤดูใบไม้ผลิที่แล้ว ใช่ไหมสปริงฤดูใบไม้ผลิหรือเปล่า เป็นคนเงียบๆมีตาเศร้าๆ คุยเยอะมากเลยกับคนที่ชื่อว่าแอน นี่คุณว่าอะไรนะ คุณรู้ชื่อนั้นได้ยังไงอ่ะ ผมรู้เพราะว่าคุณรู้ และเธอก็ยังรู้จักคุณด้วย นี่คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย คนเมืองนี้นี่เริ่มแปลกๆแล้วนะ คุณเนี่ยย้ายเมืองได้นะโดเรียน แต่คุณเนี่ยหนีไปจากสิ่งที่คุณฝังไว้ไม่ได้หรอก ปล่อยผมอยู่คนเดียวนะ นาย อะไรข้างหลังคุณน่ะ รู้เยอะนะเนี่ย คนเมืองเนี้ยเพิ่งย้ายมาแท้ๆเพราะว่าเนี่ยเราหลอนละ เพราะขามามันก็ไม่มีใช่ไหม ผมว่าผมก็ไม่เห็นนะ เมืองไม่มีอะไรหรอกว่าเราหลอนไปเอง คนนี้ไม่คุยกับเราแล้ว แล้ว คือสรุป อันเนี้ยคือเมืองที่เราจะมาอยู่แล้วล่ะ แล้วเราจะไปที่ไหนล่ะ ย้ายเมืองมาผมว่าจะจองบ้านไว้แล้วนะ ต้องไปนั่งรถเมล์ต่อใช่ไหม ยังไม่ถึงเป้าหมายเลยสถานีเรา นี่มาแล้วถึงบ้านแล้ว จองไว้เรียบร้อยโรงแรม เอาของชำไปวางดีกว่าแล้วก็อาบน้ำ โอ้มีของย้ายมาเสร็จสรรพเลยอ่ะ น่าจะซีเรียสน่าดูนะเนี่ย โอ้โห มีเพลงเศร้าดักรอไว้เลย ไม่เปิดนะ เดี๋ยวโดนเล่น โอเค เรียบร้อย อาบน้ำก่อนแล้วก็มาแกะของกัน จะโดนผีราเมงตามมาหลอกถึงในบ้านไหมเนี่ย ไหนดูซิบ้านเรามีอะไรบ้าง หรูหราอยู่นะ อยู่คนเดียว หลังใหญ่ไปหน่อยแม่ เหงาน่าดูเลย นี่ห้องนั่งเล่น นั่นห้องนอน แล้วนี่ห้องอะไร ไม่รู้ด้วยนะ มันเหมือนอพาร์ตเมนต์ใช่ไหม งั้นนี่ก็น่าจะเป็นระเบียง มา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  ไม่แกะของก่อนด้วย อาบน้ำแล้ว Showering ฟังเสียงไว้นะ มีคนแอบเข้ามาหรือเปล่า ฉันรู้ว่าฉันเพิ่งซื้อของชำมาแต่ว่าฉันขี้เกียจทำอาหารแล้วฉันเหนื่อย แล้วก็เมื่อกี้อะไรนะไม่ทันอ่านเลย บอกให้เราสั่งพิซซ่าเหรอ ฮัลโหลไม่มีใครแอบอยู่ในบ้านเราใช่ไหม ต้องระวังนะพวกชอบแอบติดกล้องไว้ในบ้านเราเนะ่ะ เวลาย้ายเข้ามา สั่งพิซซ่าผ่านโทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่ไหน แล้วนี่ห้องอะไรอ่ะอันนี้คือระเบียงอันนี้ประตูหน้าบ้าน ถ้ามันเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วนี่จะเป็นอะไร อุ๊ย อ๋อมันเป็นบ้านเลยไม่ใช่อพาร์ตเมนต์ คือเราซื้อบ้านทั้งหลังเลยอกหักแค่เนี้ย ลงทุนเหมือนกันนะ โทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล หาไม่เจอเนี่ยโทรศัพท์ แต่เป็นบ้านชั้นเดียวนะ นี่หรือเปล่า สวัสดีนี่ร้านพิซซ่าของโทนี่มีอะไรให้ผมช่วยไหม ผมอยากจะสั่งพิซซ่าขนาดใหญ่เอาเปปโปโรนี่แล้วกันนะ โอเคครับที่อยู่ด้วย เยี่ยมเลย เดี๋ยวเราจะไปหาใน15นาทีนะ ว้าวไปซะด้วย15นาที เปปโปโรนี่มันอร่อยเหรอผมไม่เคยชอบเท่าไหร่เลยนะเปปโปโรนี่ผมชอบหน้าที่มันเป็นเนื้อเยอะๆมากกว่า เปปโปโรนี่กินแล้วรู้สึกว่ามันแบบน้อยไปหน่อยอ่ะ ไม่ค่อยหน้ามันเยอะไม่ค่อยสะใจ แกะของแกะของ จัดบ้านให้เรียบร้อย มีโต๊ะคอม ที่แบกมายังไงเนี่ย ของก็หนักนะเนี่ย อุ้ย เออ ใช่คุณโทนี่หรือเปล่าครับเอาพิซซ่ามาส่งหรือเปล่า คุณโทนี่นี่ตัวโตจังเลยนะ แกรู้ว่าแกทำอะไรไป เราต้องไปทำอะไรไม่ดีกับแฟนเราแน่เลยอะ เราถึงหนีมาแบบเนี้ย เราเผลอไปฆ่าเขาหรือเปล่า แฟนเก่าเราชื่ออะไรอะ มันมีคนที่ชื่อว่าแอนนะเขาโทรมาหาเราเอ้ยเขาส่งข้อความมาหาเราอะไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกับแฟนเก่าหรือเปล่าหรือว่าแบบเป็นแฟนเก่าๆอีกทีนึง หมดหรือยัง ลืมอะไรหรือเปล่า นี่ แกะหมดแล้วนี่ นี่อีกกล่องนึง ตกลงไม่ใช่โทนี่เนาะไม่ได้มาส่งพิซซ่าให้เรา เพราะเขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทรมามากเลยอ่ะ ใครโทรมาเนี่ยรู้เบอร์เราได้ไงเนี่ยเพิ่งย้ายบ้านมา ฮัลโหล สวัสดีฮะ ร้านพิซซ่าหรือเปล่า ฮัลโหล เอ้ยเป็นไงบ้างอ่ะนี่ใครเนี่ย เจ้าขี้แพ้ อย่ามาเสียแซงเหมือนกับว่านายจำเสียงฉันไม่ได้นะ นี่แอนเหรอเนี่ยไปเอาเบอร์มาได้ไงเนี่ย นายไม่รู้หรอกว่าฉันเนี่ยมี connection เยอะขนาดไหน นี่เธอต้องการอะไรจากฉันเนี่ย ฉันรู้นะว่านายคิดถึงฉันโดเรียน ถึงกับขั้นที่ต้องย้ายเมืองออกไปจากเมืองแล้วก็พยายามที่จะลืมฉันเนี่ยนะเอาคือเราไม่ได้ฆ่าเขาหรอกเนาะเขายังไม่ตายงั้นแปลว่าแฟนเก่าเราก็ชื่อแอนนั่นแหละที่เป็นผู้หญิงคนนั้นน่ะแต่เขายังโทรมาตามหลอกหลอนเราแบบนี้นี่หรือว่าเราฆ่าเขาจริงๆนั่นแหละแล้วเราก็หลอนเองว่าเขาตามตื้อเราอยู่ เอ้าแล้วเธอ กำลังดื่มอยู่สิเหมือนกับที่นายทำทุกทีอะ ฮะแล้วไงอะฮะ ไม่ต้อง complain เลยเพราะว่านายเป็นไอ้พวกขี้แพ้ที่น่าเบื่อปล่อยฉันอยู่คนเดียวนะ เออตามใจเหอะ ดูเหมือนว่าจะเลิกกันได้แบบไม่ดีซะด้วยนะเนี่ย เอากล่องไปทิ้ง พิซซ่ามาหรือยังเนี่ย15 นาที บ้านชั้นเดียวประตูก็ไม่ล็อกอันตรายเหลือเกินอันนี้ไม่เก็บไปแล้วเนี่ยจะปล่อยทิ้งไว้บนพื้นแบบนี้นี่นะ เหงาตายเลยอยู่คนเดียว ฮัลโหล เอ้า กล่องที่4อ่ะ อ๋อนี่ ไม่มีใครมาเลย3เปิดประตูไว้นะ แล้วก็4แล้วคนตัวสูงๆเมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะโผล่มาทีเดียวแล้วไม่โผล่มาเลย นี่พิซซ่ามาแล้ว อ้อมหน้าบ้านเลยได้ไหม สวัสดีฮะ ไหนอะพิซซ่าไม่เห็นมีเลยอยู่ไหนอะ กิ่งมันมาจากตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ประตูบ้านเราอยู่ตรงนี้ แปลกจังเลยอ่ะเขาทิ้งพิซซ่าไว้แล้วก็ไปเลยเนี่ยนะ ไม่จ่ายตังค์ด้วย มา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 หิวข้าวละ Consuming Consuming กินเยอะซะด้วยนะเนี่ย คนเดียวยกหมดถาดเลยอ่ะ ฮัลโหล ไม่มีโซดาไม่มีโค้ก ไม่ได้ซื้อน้ำอัดลมมาด้วยเมื่อกี้ลืมสั่งพิซซ่าทั้งที โอ้โหถาดใหญ่ด้วยนะ สั่งถาดใหญ่มา ฟินดีจังเลยเนี่ยพิซซ่าอร่อยอร่อย ปิดไฟเข้านอน ยังไม่เจออะไรเลยนะ ปิดประตูด้วย3เอ้าแล้วดวงนี้ปิดไงอ่ะ นี่เหรอ ไปไปไปปิดไฟเข้านอน ปึ๊บ นอนสิ เอ้ย ตี 2:24เฮ้ย ฮัลโหล ตื่นมาทำไม ใครแอบเข้าบ้านมาหรือเปล่า ฟังเสียงสิ มีนะมีเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่เนี่ย ได้ยินไหม ใครอยู่ในบ้านเราอะ แฟนเก่าหรือเปล่า เขาบอกว่า ต้องโทรเรียกตำรวจแล้ว อย่างน้อยก็มีสมองนะคนเนี้ยได้ยินอะไรแปลกๆก็โทรเรียกตำรวจเลย สวัสดีครับนี่ตำรวจมีเหตุฉุกเฉินอะไรหรือเปล่าพอดีมีคนพังเข้ามาในบ้านผมเนี่ย ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะส่งเจ้าหน้าที่ไป ต้องหาที่ซ่อนเหรอ ประตูเปิดด้วยเนี่ยนะนอนแล้วเปิดประตู ซ่อนใต้เตียงไหม แฟนเก่าเราหรือเปล่า หรือว่าเป็นชายที่เขาขอให้เราซื้อเบียร์ให้ ขอดูหน้าหน่อยสิออกไปเร็วตามออกไปเร็ว ตามไปเร็ว ดูหน้าโจรหน่อยมะ แฟนเก่าเราหรือว่าชายขี้เมาหน้าร้านสะดวกซื้อเมื่อกี้16 ชั่วโมงต่อมา คุยกับหมอ โอ้คุณตื่นแล้วดีมาก รู้สึกยังไงบ้างล่ะโดเรียน นี่ผมอยู่ที่ไหนอ่ะ คุณอยู่ที่โรงพยาบาลบ้าของเวสต์วิล อยู่ในห้องกักขังผู้คน คุณเนี่ยถูกพาตัวเข้ามาเมื่อคืนหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ในบ้านของคุณ เอาล่ะ เรามาเริ่มด้วยการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องชายที่คุณชอบพบเห็นเหลือเกิน ตาเฒ่าหลอนๆคนเนี้ย ผมเห็นเขาทุกที่เลย จริงเหรอ ผมเห็นที่ป้ายรถเมล์เองนะ หรือผมตาถั่วเองก็อยู่ที่อื่นด้วยเหรอ เขาไม่มีอยู่จริงใช่ไหม เขาหน้าตาเหมือนกับคนที่ผมเคยเห็นมาก่อนเลยอะ ก็ตาเฒ่าคนนั้นน่ะ เขาไม่ใช่ผู้คนยังไงล่ะ เขานี่คือความรู้สึกผิดของคุณที่ถูกปั้นรูปร่างขึ้นมา เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจได้ อย่าบอกนะว่าเราเป็นแบบคนที่ขี้เมา ขี้เมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็พานใส่แฟนเก่าเรา เพราะว่าแฟนเก่าเราโทรมาเขาบอกว่าเราดื่มไม่หยุดเลย แล้วเขาก็เลยดื่มตามเราบ้าง เราเมาเสร็จปุ๊บเราทะเลาะกับเขา ทำอะไรไม่ดีไว้ ก็เลยจะหนีมา ย้ายมาเมืองใหม่ อย่างนี้หรือเปล่า เป็นหน้าของชายชราที่คุณเนี่ยชอบรีไซเคิลมาใช้เรื่อยๆ เอาล่ะ แล้วเธอล่ะ หมายถึงคนนี้ด้วยเหรอ เอาล่ะ แล้วเธอล่ะ เธอผู้ที่คุณเชื่อว่าเขาทิ้งคุณไป ผมเนี่ยทำร้ายเธอใช่ไหม ช่วยบอกความจริงผมที ความจริงก็คือเธอตายแล้ว อ้าว อ๋อ คือสุดท้ายก็นั่นแหละนะ ใช่ไหม เมาทำร้ายฆ่าเธอไป เราก็เลยย้ายเมืองนี้มาอย่างนี้เหรอ ไม่รู้เดามั่วแล้ว และคุณก็มีส่วนร่วมด้วย เอาแล้วอย่างนี้หมอคือคนจริงๆหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเราหลอนอีกแล้ว หมอรู้เยอะเนี่ย แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณไม่ได้อยู่ในสภาพจิตใจที่เต็มร้อยเท่าไหร่ เมื่อเธอตาย อะไรบางอย่างในตัวของคุณเนี่ยก็ได้แตกสลายออกมา คุณพยายามที่จะประกอบความเป็นจริงขึ้นมาใหม่ จากชิ้นส่วนของมัน ชายเฒ่าคนนั้นน่ะ ร่างกายที่คุณเห็นน่ะ ร้านทาโก้นั่นน่ะ มันคือเวอร์ชั่นของความรู้สึกผิดของคุณที่คุณไม่สามารถประมวลผลได้ งั้นผมก็เป็นแค่สัตว์ประหลาดงั้นเหรอ สัตว์ประหลาดเขาไม่ถามคำถามนั้นกันหรอกนะ ผู้คนต่างหาก คุณคือคนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือ และยังสามารถถูกช่วยได้อยู่นะ โดเรียน ฟังผมนะ คุณไม่ได้มาที่นี่เพื่อที่จะถูกลงโทษ คุณมาที่นี่เพื่อที่จะได้ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น รักษาให้ดีขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้หรอกนะ แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่ผ่านมันไปได้ นั่นคือสิ่งที่คุณสมควรได้รับโอกาสที่จะเริ่มอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เริ่มด้วยวิธีที่ถูกต้อง ผมอยากจะดีกว่านี้ ตกลงในเรื่องคืออะไรกันแน่นี่ ใช่แล้วล่ะโดเรียน สักวันหนึ่งนะ เดี๋ยวคุณก็ดีขึ้นเอง คือเราหลอนน่ะ ใช่แหละ แต่ในเรื่องคืออะไรกันแน่ อยู่ดีๆ แล้วก็มาโผล่ในโรงพยาบาลบ้าเฉยเลย จบแล้วจบแบบงงๆ แต่ถ้าให้ผมเดาก็คือเราเป็นคนขี้เมาใช่ไหมขี้เมาเสร็จปุ๊บ วันหนึ่งเราเมาเราทำอะไรไม่รู้เราไปทำร้ายแฟนของเราแล้วเขาก็ตาย เธอก็ตาย เราก็เลยหนีมาอยู่เมืองอื่น อย่างนี้หรือเปล่า แล้วเราก็หลอนไปเรื่อยๆ ย้ายบ้านมาสุดท้ายเราหลอนไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรทั้งนั้นโทรหาตำรวจตำรวจหาว่าเราบ้าก็เลยจับเราส่งโรงพยาบาลบ้า นี่คือที่ผมเดานะ แต่เสียงผมเนี่ยสิแหบไม่หยุดเลย สงสัย2-3 อาทิตย์จะยังพักไม่พอนะเนี่ยไม่หายสักที ไม่ได้มี jump scare เยอะเท่าที่คิดไว้นะ เป็นเกมแบบชิลๆเรื่อยๆ ก็เลยไม่ได้ทดสอบเสียงตะโกนเท่าไหร่ โอเคครับ งั้นก็จบแล้วเนาะประมาณครึ่งชั่วโมง เกมสั้นๆ Happy New Year 2026 ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคน ไปมาเจอกันใหม่เกมหน้า ขอให้เสียงดีกว่านี้ก่อน บ๊ายบายครับ